สวัสดีครับผมอยู่กับช่อง YouTube นิกกี้สายลิดนิกกี้สายเลียครับผม เดี๋ยวผมพามาดูครับ ตอนนี้ก็รถของลุงสารจมแล้วครับ ผมมาชมกันครับ ตอนนี้ก็จมอยู่กลางทางครับผม
599นะครับ
โอ้ จมกันกลางทางเลยครับ
นะครับจมอะไรกลางทางนี่เคยเห็น นี่เพิ่งเคยเจอนะครับจมกลางทางเลยครับ
นี่ครับ เพิ่ง
จมทุ่งนาก็ยังว่าจมอะไรกลางทาง
นี่ครับผมจมกลางทางเลยครับ รถของลุงสารของเราครับ
ของตะพดก่อนลุงขึ้นกลางเขาเทไว้
ของตะพดก่อนครับ
ครับดูนะครับดูรถนะครับดูทะเบียนด้วยครับนี่นะหวยออก
นี่ครับผมวันหวยออกครับ มาดูเลขทะเบียนเราครับ เอาชมกันครับพี่น้องผมพาไปชมครับ นี่ครับ
เกือบ20 ปีแล้วไม่เคยเห็นจมกลางทางนี้เลย
จมตรงไหนไม่จมมาจมกลางทางครับ นี่สงสัย หวยจะออกงวดนี้หรือเปล่าครับโอ้ใจเฮ้ยหากาว
หากาวเงินมุนนู้
งวดไปมุ่นหน่อย
มันสองใจเลยรู้
โอ้น้ำแตกเลยครับพี่น้อง โอ้ โอ้
เรียกช่วยสุดยอด
น้ำแตกเลยปิดบังก่อน
ไอ้จะโกงยัง
โอ้ จมกลางทางเลยเสียต้อมก็อยู่ฝั่งนั้นครับพี่น้อง
ไอ้อรไทยโมย
ออกบานเลยนะตอนนี้
โทโรให้บ่ โอ้ มิดล้อเลยครับพี่น้อง โอ้ จมเห็นท่อเลยครับ โอ้มิดล้อเลยพี่น้อง นี่ครับเจ้าร็อกกี้195ของลุงสารครับทีมงานฝนแอนเฟิร์นครับ จมกลางทางเลยครับพี่น้อง โอ้มิดเลยพี่น้องทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้ก็ จมครับดินหนืดนะพี่น้อง โอ้บัตรจริบจัลโทเลยแม่เอาบองโอนเว้ย รอรถไถมาลากครับผม ด้านข้างก็ ปลูกหญ้าเมเปียนะครับให้ วัวกินนะครับผม ดินเหนียวก็อยู่บนรถครับ เดี๋ยวผมพาไปชมพวก ลุงๆเขาคุยอะไรกันครับ
เดินตามกีโมเดินช่วย
แล้ว
ปันเดินช่วยมี
ไอ้มันได้กินอยู่แต่ว่าไปดึงของคนอื่นมาก็ไปจ่ายแทนเจ้ามือเขา
อยากกินมาชุดแรกจริง หมดแน่จังหวัดแน่
มันจะได้ของมันคนเดียวอ่ะ
คุยกันเรื่องแทงไฮโลเมื่อคืน
300-400มันก็ไปแบ่งให้จ่ายที่ว่าเขาจับมาไอ้เล็กๆน้อยๆ
เรื่องเมื่อคืน
คุยเรื่องอะไรครับเรื่องไฮโลเมื่อคืน
ที่ยังนากันเมื่อคืนนี้
เรื่องจับเงินกันครับโอ้ ไฮโลเมื่อคืนครับแม่
ดำไม่ไหวรถดำรถโค
<laughs> คนขับแมคโครเสียไป 5,000 ครับเมื่อคืนครับ <laughs> นี่ก็รถของนิกกี้สายเลียนะครับ อันนี้ก็รถของลุงแอดครับผม พ่อของอาจารย์นนท์ครับ อาจารย์นนท์บ้านเชิงอะนะครับผมเจ้ารถดำฮีโน่5 สูบคันนี้ของเสียชาติครับ
นี่คันเขียวนี่เลยเทก่อน
<laughs> นี่ครับเจ้าเขียวนี่ครับจมก่อนครับ จมก่อนเขาครับคันนี้ แล้วก็ทำให้ลุงสารได้ติดครับ อันนี้ก็แม็กซี่ครับโอ้แม็กซี่เขาทำอะไรไปดูโอ้สบายแท้นี่นอนเปลเลยเดินได้แม็กซี่ไอเดซันเดอร์ไอเดซันเดอร์ไปไอ้บาร์ลิก ไปไอ้บาร์ลิกนะไอเดสนะเยอะกำลังสนะเซานะไอ้พลาซินดำรุยมันฟอง เอ้ไอเดซันไอเดซัน <laughs> ไปไอ้ลิกอย่างน่าไอเดเยอะกำลังซันเดอร์ถ้าเจอ <laughs> พลาซิน
คืนไม่ได้นอน
เมื่อคืนไม่ได้นอนครับแมสซี่ว่างานครับ นี่สวนยางฮะ แมสซี่หม้อก๋วยเตี๋ยวครับตอนนี้ก็เป็นปลายงูจงอาง <laughs> หม้อก๋วยเตี๋ยวหาย
อยาก ซื้อตอนไหนน้อง
ฮะ ฮะ
ซื้อตอนไหน
นี่ซื้อนานแล้ว <laughs> ไปเซอร์ฟี่อ่ะไปดูอาจารย์ชาติคุยอะไรกันกับลุงครับ เรื่อง เผาถ่านหรือเปล่า ตอนนี้ทีมงานเราก็ รอรถไถมานะครับผมเพื่อที่ จะดึง ครับผมโอ้รังนก รังนกอะไรนี่ รังนกเสกบ่ ว่านกเสกสิบินแหวกรูฮี <laughs>
นี่ครับ
ว่าไงครับพี่ชาติ
นี่ครับมาทำเรียนรู้เผาถ่าน
อ๋อเป็นคนไม่เอาถ่านใช่ไหม
คืองั้นแหละ
<laughs> นี่ครับคุณลุงก็ ขุดคนเดียวครับเผาถ่านโอ้นายหน้ามาแล้วครับไหนรถไถมายัง ว่านกแสกสิบินแหวกรูหีนกหันนี่เป็นหอนกฮูกตาบอด โอ้เสียต้อมไปดูเสียต้อมครับเดินมาแล้วครับ <laughs> พักเที่ยงพอดีครับ เป็นไงบ้างครับผม
ครับผม
โอ้ห้อยพระเต็มคอเลย
รถจมอยู่ครับ
ทำไงได้จมนี่
ไม่รู้เลยครับ
แล้วคุณไปกลบหลุมอะไรทำภูเขาอะไรฝั่งนู้น
ทำ ที่นู่นให้มันขึ้นสบาย
<laughs> <laughs> นี่ครับเสี่ยต้อมของเราครับ โสดครับผมโสด รอรถไถอยู่ใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมพาไปชมรถไถกันต่อครับพี่น้อง สวัสดีครับผมรถไถก็มาถึงแล้วครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันครับพี่น้องก็อยู่กับช่องนิกกี้สายลึกสายเลียครับผมก็ฝากกดกระดิ่ง subscribe ให้กับผมด้วยนะครับผมเป็นคนสุรินทร์ก็พูดเขมรอย่างนี้แหละครับผมก็ ฝากผลงานซิงเกิลใหม่ของผมด้วยนะครับผมโกนภาษากำซอดครับช่องลิท Channel ครับผมนะครับ ถ้าอยากจะดูเบื้องหลังก็มาดูที่ช่องนิกกี้สายลิทครับผมอ่ะตอนนี้รถไถก็มาแล้วไปชมกันครับ พี่ระวังโทเด้อโท อ๋อเจ้าจอนเดียครับ45แรงมาแล้วครับผม เบะมันเตรนู เบะ เป็นไงครับผมรู้สึกเป็นไงบ้างครับ รู้สึกเป็นไงบ้างครับ ไปดูกันครับพี่น้อง ตอนนี้เจ้าจอนเดีย จะดันตูด จานตะปูเต้า ดันตูดไปไหม
อัดปูรถปุย
ฮัด
อัดปูรถบอก
ปาดตะปูรถไม่ตะปูมาเลย
ปู
<laughs> จะเปิดรถไถครับคิดว่าดันตูดสาวครับ มาชมกันครับพี่น้องตอนนี้ก็ เจ้าจอนเดียครับมันลากแล้ว จะไหวหรือไม่ครับ45แรงครับโอ้ถือว่ากำลังนะพี่น้อง โอ้ แรง แววไข่เออ วัน โอ้เอา โอ้ ชบ หับเฮ้ยหับเฮ้ย ชบเอ้ย โอ้45แรงครับ 5045D โอ้แรงครับพี่น้องจอห์นเดียนี่ถือว่าสุดยอดครับ ใกล้จะขึ้นแล้วพี่น้อง เป็นการดันตูดครับ
ไปไปไปฮะ
เอาเต้นมานั่งล้างเลย
ปีหนึ่งยังไงเดี๋ยว
ไอ้ปรุมเนี่ยวะเนาะชอบ เลย เลย โบ๊ะขึ้นบัง ชอบเอา <laughs> เอาเลย เลย โอ้ไม่ไหวว่ะ ว่าอย่างนั้น <laughs> เอา เอา <laughs> เชิบกับรถไถเชิบ <laughs> ไม่ต้อง ไม่คุ้มครับพี่น้องเที่ยวละร้อยเรามาดิ้นถ้าขาดเพลานี้ 7-8 พันเลยนะครับไม่คุ้มเชิบไปนะครับรถไถ โอ้ <laughs> รถไถจะตก <laughs> รถไถตกทาง <laughs> ไก่ตะเลียเลยเหรอพี่ ไก่ตะเลียเลย ไก่ตะเลียเลย รถไถตกทาง <laughs> พวงมาลัยเบาครับเจ้าจอนเดียนี่ เอา โอ้ได้ยุบหรอกได้ไปยุบ โอ้
ขา แรง
เรง
ขา
เทือละร้อยครับถ้าดิ้นเพลาขาด 7-8 พันครับพี่น้องไม่คุ้มนะเรา
โอ้น้ำแตก
ต้องเทเลยนะ เบ๊ะเท่าไหร่
น้ำแตกน้ำแตก น้ำแตกเลย
มันเท่าที่นะคะเนี่ย
น้ำแตกเลย น้ำแตก
โอ้น้ำเตก
น้ำแตกแล้วน้ำแตกแล้ว
<laughs> ว่านกแสกสิบินแหวกรูหีนกหันนี่เป็นหอนกหูกตาบอด <laughs> สุนะ พี่น้องต้องดำครับพี่น้องไม่กล้าเสี่ยงครับเพราะว่า เราเทเที่ยวละ100เองพี่น้องไม่คุ้มครับถ้าเพลาขาดไปก็ 7-8 พันไม่คุ้มนะพี่น้องถ้าจมได้ก็ ถ้าจมก็เทเลยนะพี่น้อง อันนี้ก็คิวก็ติดกันยาวเลยครับ อ๋อ ไม่ ว่าอย่างนั้นถอยไหมอ้าวถอยทำไมสั้น สับตมุ เจ้าจอนเดียก็ดัน ทางให้เสมอกันนะพี่น้องเดี๋ยวจะเอา เจ้าร็อกกี้195ขึ้นก่อนนะ จมกลางทางเลยนะพี่น้อง ดินมันมีน้ำครับน้ำแตกเลยครับนี่ เอ้า โอ้ ถึงเพลากลางเลยพี่น้องโอ้เอ้า โอ้ยไหวแล้ว โอ้ มิดเลยครับพี่น้อง จมกลางทางเลยนะโอ้ ถือว่าเพลานี่ทนมากๆครับพี่น้องดิ้นจมแล้วดิ้นได้ เป็นผมไม่กล้านะพี่น้องผมเพลาขาดมาหลายครั้งแล้ว ดูเจ้าจอนเดียครับ เก็บทางครับก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับรถลุงสารครับผม มาดูเจ้าจอนเดียครับ 5045D ครับ เจ้าจอนเดียนี่ครับ ถือว่าแรงนะพี่น้อง คันนี้เข้าปีที่8แล้วครับ โอ้รถนิกกี้ก่อนใครเลยนี่ จะไหวหรือเปล่าครับนี่ดินเหนียวเลย โอ้แรงแรง ยอดครับนี่ จมกลางทางเลยนะพี่น้องโอ้ แรงมากครับจอนเดียนี่ถือว่า รอบได้ครับแล้วน้ำหนักดีนะพี่น้องไม่ค่อยฟรีครับ กอดดินได้เต็มปุกกี้เลยครับพี่น้อง45แรงนี้ผมว่า เทียบกับคูโบต้า50ตัวใหม่นี้ผมว่า45จอนเดียแรงกว่าเยอะครับเพราะว่าน้ำหนักเขาได้แล้ว มันทรงมันใหญ่รูปทรงมันใหญ่ครับพี่น้อง แต่ก็จะมีปัญหาเรื่องอะไรนะพี่น้องเพราะว่า ต้องซื้อที่ศูนย์จอห์นเดียนะครับผม เพราะว่าตามตลาด จะไม่ค่อยได้ขายนะอะไรจอห์นเดีย เห็นเขาว่าอย่างนั้นนะผมก็พูดตามเขานะครับ หรือแต่กีทาไทยโจ <laughs> สมกันนะพี่น้อง โอ้ถือว่าแรงดีเลยนะพี่น้องขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับสองเพลานี่ รุ่นใหม่มาเป็น50แรงนะครับจอห์นเดียจะมีเทอร์โบนะครับผม โอ้ ล้ออะไรออกไปคนละข้างกัน ลูกหมากรวมครับล้อเบะออกข้างไปคนละมุมเลยล้อหน้านี่ รุยมานี่ ยี่ผมไปไงไหวนี่ โอ้เรียบร้อยครับ ไปแล้วครับมาดูรถนิกกี้สายลิดครับว่าจะไหวหรือเปล่า
มาครับ เรามาดูนิกกี้นะครับ สายลิท Channel
จะรอดหรือเปล่าพี่น้องไปชมกันครับ
จะรอดหรือเปล่านะครับ รอชมเลยนะครับ นี่นะครับ รถนิกกี้นะครับ มาจากอู่สงวนศักดิ์ จะรอดไหมครับ ต้องมาตามดู ไหวหรือไม่ไหวครับ โอ้โห โอ้โห ปราด ปราด โอ้ควันขโมงเลยครับ โอ้ โอ้ นี่ครับแรงครับดูครับดูครับ มาดู อีกคันหนึ่งครับจะไหวไหมครับ นี่ครับ โอ้รถไถก็ตกทางอีก โอ้ งานนี้นะครับ เราต้องสู้กันครับ โอ้รถไถเรารถไถ ตกทางครับ นิกกี้สายฮานะครับ เดี๋ยว โอ้ ใครรู้จะพูดดู โอ้แรงนะครับ
ควันดำ
ใส่ ควันดำเลยเอามาตัดต่อแล้ว
โอ้ควันดำครับพี่น้องเอ้า ไปชมกัน สำหรับนิกกี้สายเลียก็เมื่อกี้ครับก็เร่งจนควันจุกตูดเลยครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้กดเท่าไหร่นะพี่น้องก็มันหนืดนะครับก็ลองกดดูแต่ที่จริงมันก็ไปได้ครับอ้าวไปชมกันต่อนะพี่น้องสวัสดีครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ให้ช่อง YouTube นิกกี้สายลิดสายเลียด้วยนะครับผม ขอบคุณไปทางโฆษณาครับผมนั่นเลยที่ไม่มีใครสนับสนุนเลยสักคนแล้วช่องมึงจะไปรอดไหมเนี่ยนิกกี้ อ้าววันนี้นิกกี้ขอลาไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าครับผมวันนี้สำหรับวันนี้นิกกี้ใส่ลึกใส่เหลือกขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม
เร็ว
อันเนี้ย
ไปเลยครับ
ไหว